จะเป็นยังไงต่อระหว่างเรากับเขานะคะ มาดูกัน ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานก่อนระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ถ้าตรงไปต่อเนาะ ถ้าไม่ตรงก็อาจจะไม่ใช่คลิปของเรา เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ขงเบ้ง เทพธิดาแมงป่อง พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ณ ตอนนี้เรากำลังวางวางแผนในอนาคตหรือเปล่าว่าจะยังไง เพราะมันเหมือนกับว่ามันมีความเครียดในความสัมพันธ์นะคะ จริงๆเราเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความรักมาก ต้องการความรักที่ซื่อสัตย์และจริงใจ แต่เหมือนกับว่าคนคนนี้เขาจะมีแบบอะไรบางอย่างที่ทำทำให้เราไม่ได้ เหมือนให้ความซื่อสัตย์และจริงใจกับเราไม่ได้ แล้วเรามีความที่แบบว่า อืม เข็ดกับคนคนนี้มากเลย ในใจเหมือนเขาทำอะไรที่มันทรยศเรามากๆ แล้วมันเหมือนกับว่ามันทะเลาะกันเรื่อยเปื่อยเรื่อยไปอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีคำพูดจากคนรอบข้างว่า เออ มันเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าเราก็ระแวงอะ เราก็ไม่สนใจอะไรอย่างนั้นอะ คือมันมีความรู้สึกเหมือน มันยัง มันยังอยู่ด้วยกันนะ แต่อยู่ด้วยเงื่อนไขอะไรบางอย่าง บางคนอยู่เพราะลูก บางคนอยู่เพราะ เรื่องธุรกิจ อะไรเงี้ย แต่ว่าถามว่ายังมีความรักกันอยู่ไหม มันเหมือนกับว่าความรักมันเริ่มไม่โอเคแล้วว่ามันเหมือนกับพึ่งพาอาศัยกัน บางคนอาจจะได้คบกับคนที่เป็นต่างประเทศ คนจีน คนเอเชียอะไรเงี้ย ที่เป็นไต้หวันอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ แล้วก็ เออแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาทะเลาะกัน มักจะไม่พูดคุยกัน อาจจะมีความ เป็นอินเตอร์ต่างภาษาต่างชาติอะไรเงี้ยอย่างที่บอกไป แล้วก็มีความแบบเป็นราชการอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อืม เราเหมือนเราไปสืบอะไรมาสักอย่าง แล้วเรารู้แล้วเราแบบรับไม่ได้ มีความแบบ ช็อกนะ ก็เลยทำให้โกรธแล้วก็ไม่คุยกันอะไรประมาณเนี้ย อืม โกรธ ไม่หันหน้าเข้าคุยกันอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ยังยังมีอีโก้อยู่ทั้งทั้งเราทั้งเขาเลยนะคะ อ่ะ แล้วเรากับเขาจะเป็นยังไงต่อไป เรากับเขาจะเป็นยังไงต่อไป พระนางสุพรรณมัจฉา พระพรหมฤาษี พระนางสุรสวดี เชื่อปะว่าความสัมพันธ์มันจะรื้อฟื้นขึ้นมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยมีตัวกลาง อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ ใครก็ตามแต่พ่อแม่อะไรเงี้ย เป็นที่ปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นเราหรือเขาอะไรเงี้ย มันเขาจะได้สติปัญญาอะไรบางอย่าง แล้วเขาจะรู้สึกแบบ อืม โอเค ก็กลับมาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมแหละ มันเหมือนกับว่า ความรู้สึกที่ดีที่เขามีให้เราอ่ะ มันยังไม่หมดอะไรเงี้ย แต่เราก็สามารถอยู่ได้นะ อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่มากลับมา แต่เขาจะกลับมาเหมือนให้เกียรติเรา แล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลอะไรเงี้ย แล้วก็คอย support ช่วยเหลือ นะคะ ในอนาคตมันยังมีความสุขกันอยู่อ่ะ มันยังไม่เลิกกันนะคะ มันยังมีความแบบ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน อะไรประมาณเนี้ย คือมันเหมือนกับว่าเขาจะไปปรึกษาเรื่องของเรากับคนอื่น หรือเราเนี่ยแหละจะปรึกษาเรื่องเขากับคนอื่น แล้วมันจะได้คำตอบมาว่า เออ ควร ควรปรับความเข้าใจกัน แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะจะปรับความเข้าใจกัน เขาอาจจะเข้าหาเราโดยการที่แบบโพสต์เพลง โพสต์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนสื่อถึงเรานะคะ โพสต์ที่แบบ เหมือน พูดจาดีๆหน่อย ไม่ ไม่กวนประสาทนะคะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เลิกกันนะ ยังไปกันต่อได้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย